ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแฟนเก่า ในอนาคตจะเป็นยังไงนะคะสำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้นี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้นะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน 100% นะคะเดี๋ยวมาให้ทำนายกันนะคะว่า ในอนาคตดวงของเรากับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ดูจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะแม่หมอมองว่าเรากับเขาอาจจะ จบกันไม่สวยหรือว่าจบกันไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะมันเหมือนมีการนอกใจกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ไม่รู้ว่า เราหรือเขานะคะที่นอกใจกันนะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ มีการทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันนะคะมีปากมีเสียงกันที่รุนแรงจนสุดท้าย ก็เลิกลากันไปนะคะณตอนนี้แม่หมอมองว่า เขาแอบเสียดายเรานะคะแล้วเขาก็เสียใจมากๆนะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าการกระทำของตัวเขาเองนะคะที่ทำผิดต่อเราหรือว่าทำไม่ดีกับเรานะคะตอนนี้ เขาทำได้แต่โทษตัวเองนะคะและเขาเองก็ยังคงคิดถึงเราอยู่ด้วยนะคะยังคงมีการแอบส่องนะยังคงมีการ แอบ ไปถามคนรอบข้างคนรอบตัวเรานะคะว่าเราเป็นยังไงเราสบายดีไหมเราอยู่ได้ไหมในวันที่ไม่มีเขานะคะณตอนนี้ความรู้สึกของเขาคือ ทำใจไม่ได้แล้วก็เสียใจมากๆทั้งเสียใจแล้วก็เสียดายนะคะในสิ่งที่เขาทำลงไปเขาไม่น่าทำแบบนี้กับเราเลยนะคะพอวันหนึ่งที่ไม่มีกันและกันแล้วนะคะมันทำให้เขารู้สึกเสียดายมากๆนะคะ เรายังคงเป็นที่หนึ่งในใจของเขาอยู่เขายังคงรักเราอยู่นะคะมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ย ในอนาคต ถามว่ามันพอมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมแม่หมอมองว่าอาจจะยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าการกระทำของเขาในอดีตที่ทำไม่ดีกับเรามันอาจจะทำให้เราฝังใจนะคะและมันก็ทำให้เรากลัวนะคะถ้าจะเริ่มต้นใหม่กับเขา เราก็อาจจะกลัวว่า มันจะเป็นเหมือนเดิมมันจะจบแบบเดิมนะคะเพราะดูจากตามหน้าไพ่แล้วเขาคิดถึงเรามากๆนะคะแล้วเขาเองก็อยากกลับมาเขาอยากกลับมาเคลียร์เขาอยากขอโอกาสจากเรานะคะแต่ แม่หมอบอกว่า ในอนาคตดวงของเรากับเขาถึงแม้มันจะยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะคะแต่ มันก็ทำให้เราได้รับรู้ว่าเขารักเรานะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาในอนาคต เป็นเพื่อนกันไปก่อนดีกว่านะคะ เป็นคนที่หวังดีต่อกันดีกว่านะคะถ้ามันกลับมาไม่ได้ก็อยู่ในสถานะ เพื่อนกันดีกว่านะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากไพ่นะคะสิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้แล้วกันนะคะเราเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ